ถ้าคุณเลือกเขาชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไร ก่อนฟังคำนายอย่าลืมติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมะทาโร่ด้วยนะคะ หลับตาตั้งจิตเป็นสมาธิตั้งใจอธิษฐานขอให้ไพ่ช่วยบอกหน่อยนะคะ ว่าถ้าเกิดคุณเลือกคนคนนี้เนี่ยชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ สับสดๆกันนะคะ เป็นการแรนดอมเนาะ ใครคิดว่าใช่อยู่ฟังด้วยกัน ใครคิดไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลย สับสดๆกันนะคะ สำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์และทักมาจองคิวกันก่อนนะ อ่ะ ขอดูพลังงานหน่อยนะ ถ้าคุณเลือกคนที่คุณกำลังนึกถึงอยู่ ชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไร อ่ะ มาดูกันค่ะ โอ้โห ต้องบอกเลยนะคะ มันเหมือนกับว่าไพ่ขึ้นพลังงานมันมีข้อดีและข้อเสียนะ ข้อดีข้อเสียคือ ข้อแรกเนี่ยเป็นไปได้ว่าสิ่งดีๆนะ สิ่งดีๆคือ คนที่คุณเลือกเนี่ย เขาน่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีมีความ มีมีเสน่ห์มีเสน่ห์ในแบบของเขาอะเนาะนะ มีเสน่ห์ในแบบของเขา แต่ในในในมุมหนึ่งอะเขามีความคิดเป็นของตัวเองนะเขามีความคิดเป็นของตัวเอง ซึ่งอาจจะต่างคนต่างมีความคิดเป็นของตัวเอง ทีเนี้ยมันต้องผัดกันยอมผัดฝ่ายหนึ่งร้อนฝ่ายหนึ่งต้องเย็นนะนะขอเปิดไพ่เพิ่มนิดนึงนะอะไรอีกอะไรอีก ถ้าเกิดว่าเลือกคนคนนี้ อืมจริงด้วยนะ มันเหมือนต่างคนต่างมีความคิดเป็นของตัวเองสูง ข้อดีคือ ต่างคนต่างมีความคิดเป็นของตัวเองนะ มันทำให้สามารถที่จะแชร์ความคิด แชร์ความคิดเห็นนะ แชร์ประสบการณ์ แชร์ไอเดียกันได้ดีนะ หรือว่ามีการเติมเต็มกันในบางส่วน บางจุดที่มันขาดหาย แต่ไอ้ข้อที่ต้องระวังเนี่ย มันก็คือการที่ต่างคนต่างมีความคิดเป็นของตัวเอง เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องระวังคือคำพูดหรือการสื่อสาร มันเหมือนกล้าพูดกันทั้งคู่ กล้าคิดกันทั้งคู่ เพราะฉะนั้นแล้วอาจจะต้องฝ่ายใดร้อนฝ่ายหนึ่งก็ต้องเย็น นะ มันเหมือนกับต้องต้อง ต้องไม่ร้อนทั้งคู่ หรือหรือไม่เย็นกันไปเลยจนจนจนไม่สื่อสารกันทั้งคู่อะค่ะนะดูจากพลังงานคือมันข้อดีคือเนี่ยแหละอย่างที่บอกไปมันแชร์ประสบการณ์กันได้แชร์ไอเดียกันได้มีความคิดเห็นมีความมั่นใจในตัวเอง แต่ข้อเสียคือ เนี่ยจะต้องระวังในเรื่องของคำพูดหรือการสื่อสารนะชีวิตของคุณจริงๆแล้วมองในแง่ดีมันก็ได้ฝึกทักษะในเรื่องของการสื่อสารอยู่นะนะสื่อสารอย่างไรให้มันเป็น เป็นสุนทรียสนทนาสนทนาอย่างไร หรือพูดคุยกันยังไงให้ให้เกิดความรู้สึกดีๆต่อกัน นะอีกส่วนหนึ่งคือต้องบอกว่ามันมีข้อดีอยู่นะ เพียงแต่ว่าเอ่อสิ่งที่คุณต้องโฟกัสก็คือพยายามโฟกัสสิ่งดีๆที่เขามีอยู่นะคือขอบคุณสิ่งที่มียินดีสิ่งที่ได้อะไรที่เป็นสิ่งดีๆของเขาโฟกัสจุดนั้นอย่าไปโฟกัสจุดเสีย แล้วมันจะไปกันได้ยาวๆ ถามว่าชีวิตของคุณจะดีขึ้นไหมอย่างที่บอกไป คือมันมีข้อดีคือเขาจะจะ support คุณได้ดีมากนะหรือถ้าเกิดคุณมีเรื่องมีราวหรืออะไรต่างๆ เขาจะปกป้องคุณสุดฤทธิ์เลยนะเออแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยอย่างที่บอกไปเขามีความคิดเป็นของตัวเอง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอะไรอะไรเนี่ยสิ่งที่ต้องระวังที่สุดคือเรื่องของการสื่อสารแค่นั้นเองนะชีวิตคุณมีโอกาสที่จะดีขึ้นได้จากการสื่อสารนี่แหละ